โอเคนะครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะพานะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ Reading Comprehension นะครับกันเพื่อความเข้าใจนะครับกันเพื่อความเข้าใจนะจากครั้งที่แล้วนะคือคลิปที่แล้วเราพูดถึงข้อความนะบทความเกี่ยวกับ fighting of wildfire นะครับไฟป่านะครับการต่อสู้กับไฟป่าใช่ไหมครับนะเป็นวิธีการที่จะดับไฟป่านั่นเองนะครับมีทางอากาศแล้วก็ทางพื้นดินภาคพื้นดินนะครับโอเคเรามาดูนะครับ ข้อแรกนะครับข้อแรกนะครับข้อหนึ่ง In line one, the phrase dark as night mean is what? อ่าในบรรทัดที่หนึ่งวลีที่ว่า dark as night มีความหมายว่าอะไรนะครับ A very dark night, B very early morning, C daytime but dark แปลว่าอะไรครับบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับโอเคบรรทัดที่หนึ่งก็คือตัวนี้แปลว่าอะไรอ่ากลางคืนที่มืดมากใกล้จะเช้าแล้ว หรือเป็นกลางวัน เวลากลางวันแต่มืดข้อไหนครับอ่าเฉลยนะครับ C นั่นเองนะครับมามีใครเดาถูกไหมนะครับต่อมาข้อสองนะครับ When the fire when the firefighters say fire is not a problem, people living near fire, that's the problem, what does mean? นะครับเมื่อนักผจญเพลิงพูดว่านะครับ ไฟไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับ แต่คนที่อาศัยอยู่ใกล้ไฟนั่นสิเป็นปัญหา มีความหมายว่าอะไรนะครับนั่นแล้วนะครับ A fire is natural but is dangerous to people living near it. Fires in forests are not a big problem, but fire in city are. Fighting fires should be the job of people living near fires. นะครับนี่ธรรมชาติไฟนะไฟก็คือไฟนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ แต่อันตรายเมื่อคนอาศัยอยู่ใกล้ นะครับอ่าตอบก็ A นะครับต่อไปข้อสาม In line nineteen the phrase used as fuel can be replaced by คำว่า use as fuel สามารถที่จะแทนที่โดยคำว่าอะไร use fuel ก็คือใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับใช้เป็นเชื้อเพลิงเราจะใช้อะไรแทนได้นะครับอ่า burn ก็คือเผาไหม้นะครับเผาไหม้ก็ได้นะครับ ต่อไป C นะครับ C นะ which of which of these statements about the purpose of the passage is correct นะครับอ่าอันไหนนะครับจากเรื่องนี้นะครับพูดแสดงถึงจุดประสงค์ของบทความที่ถูกต้องนะครับ It tells us why why fires why fires aren't a problem to show us how to how fires destroy everything. It explains how firefighters fight wildfire. อ่าอะไรครับอืมเทียบอ่าเฉลยนะครับมาอธิบายวิธีการที่จะต่อสู้กับไฟป่านั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าพอทำได้ไหมนะครับพอทำได้ไหมอันนี้เป็นนะครับการอ่านเพื่อความเข้าใจนะครับแบบฝึกหัด A โอเคนะครับ ต่อไปนะครับมาดูแบบฝึกหัด B reading passage again complete label with word from the passage เราอ่านเรื่องเรื่องอีกรอบแล้วก็มาเติมตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับ อันแรกนะครับ firefighters ทำอะไรนะครับ form a brain firefighters start จุดจุดจุดอะไรครับอ่าเริ่มที่จะนี่เขาเรียกว่าอะไรครับนี่เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรครับอืมเนี่ยโอเค by by burn dot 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 and leaf นะครับอ่า firefighter dig อ่า dig ตัวนี้ตัวนี้นะครับ dig แล้ว dig line อะไรตรงนี้นะครับอ่า it is difficult for the firefighter to อ่า to อะไรนะครับ some firefighters cut down cut down นี่ cut down อะไร cut down อะไรนะครับอ่า so the fire can't go อืมโอเคนะครับดูข้อหนึ่งเฉลยนะครับ firefighters from an airplane คืออะไรครับ drop นะครับ drop water ครับ drop water firefighters start and Start a มา backfire ใช่ไหมครับ backfire by burn burn อะไรครับนี่ burn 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 grass and leaf นะครับ dry grass เนาะหญ้าแห้งเนาะนะครับ Firefighter dig นะครับ dig and fire line หรือ ditch นะครับ fire line ก็คือแนวกันไฟหรือคลองกันไฟ It is difficult for the firefighter to cross it นะครับ cross it นั่นเองนะครับ Some firefighters cut down นี่ตัวนี้นะครับ cut down dead trees so the firefighter can't move to other trees นั่นเองนะครับอ่านะครับง่ายไหมง่ายเนาะโอเคนะครับอ่าโอเคมาดูนะครับ ทีนี้มาดู language นะครับ language practice บ้างจากคำศัพท์ที่เราเราพูดถึงไปก่อนตอนแรกนะครับตอนแรกโอเคนะครับเลือกคำที่เหมาะสมที่ถูกต้องนะครับโอเคเรามาทำไปพร้อมกันนะครับโอเคนะครับข้อหนึ่ง the hot heat from the sun make life on earth possible นะครับความร้อนความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้ชีวิตบนโลกอ่าอยู่บนโลกได้ใช่ไหมครับตอบข้อไหนครับ hot หรือ heat โอเค heat นะครับความร้อนนะครับ hot เป็น adjective ใช้ the ไม่ได้นะครับโอเค In the eighteenth century it took several months for travelers from Europe to reach or follow North America ในศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ it took ใช้เวลาหลายเดือนสำหรับนักนักท่องเที่ยวจากยุโรปเพื่อที่จะจุดๆอเมริกาเหนือ reach follow reach นั่นเองนะครับให้ถึงนะครับ Everyone knows everyone knows everyone knows it is difficult or unique to climb Mount Everest ทุกคนรู้ว่ามันจุดๆนะครับจุดๆปีนนะครับปีนภูเขาเอเวอเรสต์ difficult ใช่ไหมครับ In many parts of Australia wildfires are problem.
In summer especially โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะครับนะ ในหลายๆส่วนของออสเตรเลียนะไฟป่าเป็นปัญหามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อน นะข้อห้า Lion from different group often often fighting each other นะครับสิงโตนะครับสิงโต จาก กลุ่มที่แตกต่างกันจะ ทำไมครับต่อสู้กันจากกลุ่มอื่นนะครับ In many sports when you the ball the other team get it นะ ในหลายๆกีฬานะเมื่อคุณ นะครับ ปล่อยลูกบอลนะครับอ่า อ่าปล่อยลูกบอลจะ drop นะครับ the other team get it ก็จะ รับมันนะครับจากมันนะครับนะ เจ็ด many people worry that we are too many forest นะครับ หลายคนนะครับกังวลว่าเราไม่สามารถที่จะ ป่า สามารถการทำลายป่า นะครับไม่สามารถ อะไร กังวลว่าเรานะครับ ว่าเราเนี่ยกำลังทำลายป่าเป็นจำนวนมากนะครับอ่า ไม่ใช่ต่อสู้นะกำลังทำลายป่า และแปด The Grand Canyon show us how beautiful nature can be นะครับแกรนด์แคนยอนกำลังโชว์เรา ว่า เป็นสถานที่เป็น ธรรมชาติที่มันสวยงามได้อย่างไร อันนี้คือแกรนด์แคนยอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาคำศัพท์ตัวนี้นะครับมา มาใช้กับบริบทอื่นๆนะนอกจากเนื้อเรื่องก็ได้ นะครับโอเค นะครับอ่า โอเค นะครับ โอเค โอเคเก่งมากพูดจะไม่พูดถึงเนาะโอเคนะครับค่อยพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้เราได้ทบทวนนะครับการใช้นะครับการทำแบบฝึกหัดตัวนี้บ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเก่งเอง นะครับโอเค ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับโอเคบ๊ายบาย